สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับวันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับการ test ปั๊มรุ่นไหนครับที่สามารถใช้งานได้ดีมากที่สุดครับกรณีที่ต้องเดินท่อทางดูดไกลๆครับปั๊มส่วนใหญ่ครับไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ดูดไกลๆครับแต่ตัวนี้ครับเราจะ test ความยาวที่ใช้ดูดทั้งหมดนะครับโดยรอบสระตัวนี้ครับ24 เมตรครับปั๊มทั้ง2ตัวที่ใช้ test วันนี้ครับความยาวเท่ากันครับนะครับนี่คือทางดูดทั้งหมดเลยครับลงมาที่ foot valve ครับ foot valve อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับเราใช้ท่อ2นิ้วครับทั้ง2เส้นครับยาวนะครับรอบสระเลยนะครับแล้วก็วกเข้ามาที่ทางด้านดูดของปั๊มครับวันนี้ผมจะ test 2ตัวด้วยกันครับตัวที่1ครับเป็น Pentair ปั๊มนะครับ Ultra Flow Plus High Performance ปั๊มครับเป็นปั๊มที่สามารถการันตีได้ถึง3ปีเต็มครับเป็นรุ่น1แรงม้าครับ Ultra Flow ปั๊มนะครับ Made in Europe ครับ Made in Italy ครับตัวนี้เป็นปั๊มหนึ่งเดียวนะครับในโลกที่รับประกันได้ถึง3ปีครับเรามาดูว่า เมื่อดูดไกลถึง24 เมตรครับคุณภาพจะดีสมราคาหรือเปล่าครับถึงกล้ารับประกัน3ตัวถัดมาครับเป็นพระเอกอีกหนึ่งตัวครับมอเตอร์สีทองแบบอย่างนี้ครับเป็น Hayward Super Pump ครับ1แรงม้าเช่นเดียวกันให้ดูโมเดลกันนิดนึงครับ1แรงม้านะครับตัวนี้ครับก่อนที่เราจะ run ระบบครับเราต้องเติมน้ำให้เต็มทางด้านดูดครับล่อน้ำให้เต็มทั้ง2ตัวครับเติมให้เต็มนะครับถ้าเติมไม่เต็มมีฟองอากาศปั๊มจะไม่สามารถทำงานได้ครับท่อยาวขนาดนี้ครับอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงครับกว่าจะเต็มครับทั้ง2ตัวนี้เป็นปั๊มคุณภาพดีทั้ง2ตัวครับ Hayward นะครับรับประกัน1ปีครับ Pentair รับประกัน3ปีเต็มภายใต้การติดตั้งที่ถูกต้องนะครับตัวนี้ผมจะ test เฉพาะกรณีที่เราต้องการดูว่ากรณีที่เดินไกลถึง24 เมตรครับปั๊มตัวไหนที่จะเหมาะที่จะทำงานในเรื่องนี้ครับผมอาจจะไม่ได้ติดตัว check valve ครบเต็มระบบเพราะว่าทางด้านจ่ายเราครับไม่ได้มีแรงดันอะไรครับเป็นปลายเปิดแบบอย่างนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับเราต้องการที่จะให้ทุกท่านทราบปัญหาเรื่องของทางดูดครับทางดูดที่ไกลเราจะเลือกใช้ปั๊มตัวไหนถึงจะเหมาะสมครับปกติสเปคปั๊มที่มากับเครื่องทั่วไปครับจะมีในเรื่องของ curve ปั๊มครับที่มี head แล้วก็ flow เท่านั้นครับไม่ค่อยได้มีใครพูดถึงเรื่อง head suction นะครับปั๊มบางตัวครับแม้เติมน้ำให้เต็มในทางด้านดูดครับก็ไม่สามารถที่จะดูดน้ำที่มาจากต้นทางที่ไกลครับเพราะกำลังปั๊มไม่เพียงพอครับตัวนี้เริ่มเต็มครับ ข้ามไปที่ตัว Pentair ครับ Pentair Ultraflow ตัวนี้ครับเป็นปั๊มที่มีห้องปั๊มใหญ่มากครับเป็นปั๊มที่ขึ้นชื่อว่าล่อน้ำได้เร็วมากที่สุดครับ Hayward Super Pump นะครับเต็มแล้วก็นะครับปิดฝาได้เลยครับเดี๋ยวเรามานับข้องอกันนะครับทางด้านดูดครับนี่งอที่1ครับ งอที่2ครับ งอที่3งอที่4งอที่5งอที่6ทั้งหมดข้องอ6ตัวด้วยกันนะครับข้องอครับที่ เยอะนะครับ มีผลต่อ friction loss ครับแรงเสียดทานในเส้นท่อครับ เป็นปัญหาให้การสูบน้ำไม่ขึ้นนั้นนะครับ พบได้บ่อยครั้งมาก วันนี้ครับทั้งไกลแล้วก็ทั้งข้องอเยอะขนาดนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูปั๊ม 2 ตัวนี้ทำงานครับ Pentair Ultraflow ครับที่ test วันนี้ครับเป็นปั๊มที่ใช้งานได้ดีทั้ง 2 ตัวนะครับ Hayward USA นะครับแล้วก็ Pentair จากยุโรปครับ Pentair รับประกัน 3 ปีครับ Hayward รับประกัน 1 ปีครับเดี๋ยวพอน้ำเต็มครับเราก็จะ test กันเลยครับปั๊มทั้ง 2 ตัวนี้ 1 แรงม้าเท่ากันนะครับ Pentair เต็มเรียบร้อยครับปิดฝาได้เลยครับ ทุกอย่างพร้อมครับ เดี๋ยวเรามาจ่ายไฟเข้าตัวปั๊มแล้วก็ test กันเลยครับ พร้อมแล้วครับ จ่ายไฟได้เลยครับ นะครับPentair นำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ Pentair เริ่มทำงานครับ อันนี้คือความยาวของด้านดูด 24 เมตรนะครับ Pentair ทำงานนำหน้าไปก่อนแล้วนะครับ Pentair Ultraflow นะครับ Hayward เริ่มมาครับ Hayward เริ่มมา ซุปเปอร์ปั๊มเริ่มมาครับ Pentair นำหน้าไปก่อนแล้วครับ ในเรื่องของทางด้านดูดที่ไกลครับ เราจะเห็นได้ว่า Pentair เรียกน้ำได้เร็วกว่าครับ แล้วก็ flow rate นะครับ ทำ flow rate ได้ดีกว่า เรียกน้ำได้เร็วกว่าครับ นี่คือการ test ปั๊มนะครับ2ตัวกรณีที่ไม่มี pressure นะครับ ทางด้านจ่ายครับ เห็นได้ชัดเจนว่า Pentair ครับ สามารถเรียกน้ำได้เร็วกว่า แต่พอทำงานนะครับ ต่อเนื่องยาวๆไปครับ flow rate นะครับก็ใกล้เคียงกันครับ Pentair Ultraflow ครับสุดยอดของปั๊มที่เรียกน้ำได้เร็วมากครับภายใต้การรับประกัน 3 ปีครับ Hayward ก็ใช้ดีครับ แต่การันตีเพียง 1 ปีครับ ในเรื่องการทำงานครับเสียงเงียบครับ2ตัวนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับเมื่อทุกท่านต้องเดินปั๊มไกลๆครับ ตัวปั๊มกับทางดูดครับอยู่ไกลๆครับ Pentair Ultraflow ครับ จะเรียกน้ำได้เร็วกว่าครับ เดี๋ยวเราลองหยุดระบบแล้วก็ run ระบบอีกครั้งครับ เดี๋ยวเราลองหยุดระบบดูครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับ แล้วก็จ่ายไฟอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ กับคำถามที่ว่าเมื่อเราต้องเดินปั๊มให้ท่อทางดูดครับ เดินท่อทางดูดไกลจากตัวปั๊มถึง 24 เมตร หรือท่อทางดูดที่ไกลๆมากๆครับ ควรเลือกใช้ปั๊มตัวไหนดีครับ Pentair Ultraflow ครับ High Performance ปั๊มครับ Made in Europe เรียกน้ำได้เร็วมากที่สุดครับ การที่ปั๊มเรียกน้ำได้เร็วครับ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของปั๊มให้ยาวขึ้นมากที่สุดครับ โอกาสที่ปั๊มจะ run dry นั้นมีน้อยมากที่สุดครับ ภายใต้การรับประกันที่ยาวนานมากที่สุดครับ Pentair Ultraflow Plus ครับ 3 ปีเต็มครับพบกับผมปีชาในตอนถัดไปครับ ในเรื่องราวของการ test ปั๊มสระว่ายน้ำนะครับ ในทุกปัญหาเพื่อให้การใช้งานของลูกค้าครับทั่วประเทศรวมไปถึงทั่วโลกครับ ได้เลือกใช้อุปกรณ์สระว่ายน้ำได้ถูกต้องแม่นยำมากที่สุดครับ และได้รับการการันตีรับประกันยาวๆ ต้อง Pentair ยุโรปครับ วันนี้ผมพิชาต้องจากลาไปก่อนครับฝากติดตามตอนต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ